สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟัง True Wireless นะครับของยี่ห้อ Kawa รุ่น Air สามสิบเอ็ด นะครับสำหรับหูฟัง bluetooth ตัวนี้นะครับสามารถใช้ได้กับโทรศัพท์ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือว่า Android สามารถใช้ได้ทั้งฟังเพลงแล้วก็คุยโทรศัพท์ด้วยนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเจ้าตัวหูฟัง bluetooth ตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อ ไอ พี เอ็กซ์ ห้า นะครับสามารถใช้ใส่ออกกำลังกายได้ด้วยนะหรือว่าเวลาเราใส่ออกไปข้างนอกแล้วฝนตกเนี่ยบอกเลยว่าหูฟัง bluetooth ของเราเนี่ยจะไม่เป็นอะไรนะครับเพราะว่ามันมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำกันเหงื่อนะครับเจ้าตัวนี้นะบอกเลยว่าเป็นหูฟังรุ่นสุดคุ้มนะครับของยี่ห้อ Kawa นะเพราะว่าตัวนี้ราคาแบบถูกมากๆนะแต่บอกเลยว่าคุณภาพแบบจัดเต็มมากๆเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ามันจะเจ๋งยังไงบ้างนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นหน้าตาของเจ้าตัวหูฟังนี่นะครับ ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับกล่องนะครับที่สามารถชาร์จได้ในตัวนะครับผมเวลาเราพกออกไปข้างนอกเนี่ยเราก็เก็บหูฟังเข้ามาในกล่องใช่ไหมแล้วก็กล่องเนี่ยก็จะชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวหูฟังได้นะครับตัวนี้ชาร์จแบตครั้งหนึ่งเนี่ยสามารถคุยโทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงได้ต่อเนื่องสูงสุดถึง ห้า ชั่วโมงนะครับแล้วกล่องชาร์จเนี่ยชาร์จแบตให้กับเจ้าตัวหูฟังได้อีกประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับเรียกได้ว่าใช้ไปชาร์จไปนี่คืออยู่ได้ทั้งวันเลยตัวกล่องชาร์จตัวนี้นะก็จะดีไซน์เป็นนี่ transparency นะมันจะเป็นแบบใสๆแบบนี้นะครับผมนี่นะใส่ทั้งตัวเลยนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี บอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ในกล่องมาให้ด้วยนะครับนี่นะอ่าอันนี้ก็คือจะเป็นหูฟังข้างขวานะครับตัวนี้จะเป็นระบบสัมผัสนะครับใช้งานง่ายกดรับสายวางสายหยุดเพลงเล่นเพลงได้นะตัวนี้หยิบออกมาจากกล่องเนี่ยก็จะเปิดแล้วก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ของเราโดยอัตโนมัตินะครับเรียกได้ว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากๆตัวนี้คุยโทรศัพท์ได้ฟังเพลงได้นะตัวนี้มาพร้อมกับระบบลดเสียงรบกวนในขณะคุยนะครับผมสามารถใช้คุยโทรศัพท์ได้ดีด้วยนะอันนี้เป็นข้างขวานะครับส่วนนี้ก็จะเป็นข้างซ้ายนี่นะ อ่าตัวนี้ก็ออกแบบมาให้เป็นหูฟังแบบ in-ear นะครับตัวนี้บอกเลยว่าเสียงดีเบสหนักนะครับคุณภาพนี่เกินราคานะครับผม ตัวนี้นะก็จะเป็นพอร์ตชาร์จนะพอร์ตชาร์จก็จะเป็น Type C Fast Charge แล้วนะตัวนี้อ่า นี่นะครับตัวนี้สามารถใช้แยกข้างได้นะคือใช้ข้างขวาข้างเดียวก็ได้แล้วพอแบตหมดปุ๊บก็เอามาชาร์จนะแล้วก็เอามาข้างซ้ายมาใช้ต่อได้นะครับอ่า หรือว่าใช้พร้อมกันสองข้างก็ได้นะครับผมใช้ออกกำลังกายได้คุยโทรศัพท์ได้นะครับฟังเพลงได้นะ เรียกได้ว่าคุ้มเกินราคานะครับสำหรับเจ้าตัว Kawa เอ สามสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับหรือว่าสามารถเข้าไปดูสินค้าเพิ่มเติมในเพจใน Facebook ของผมที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ